ผมก็เชิญทุกท่านนะครับ มาเที่ยวงานนะครับ นะครับ โดยเฉพาะสายเนื้อนะครับ ทุกคนนะครับที่ชอบกินเนื้อไม่ควรพลาดเลยนะครับงานนี้นะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ คืองาน เอ่อ สุรินทร์ Working เอ่อ Family นะครับ สองพันสองพันยี่สิบสี่นะครับ ผมอาจจะพูดไม่ไม่ชัดหรือว่าไม่ถูกครับ แต่ก็เดี๋ยวผมจะ เอ่อพิมพ์ให้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์ให้นะครับ แล้วก็จัดดูที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตรงที่ห้างโรบินสันนะครับ ในวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกเจ็ด นี้นะครับ เอาใจคนที่ชอบกินเนื้อทุกคนนะครับ ไม่ควรพลาดเลยครับงานนี้นะครับ นะครับงานนี้ก็จะมีการจัด บูธนะครับในก็การแสดงนะครับวัวเนื้อนะครับ ทั้งหมด สิบแปดถึงยี่สิบ ฟาร์มนะครับ นะครับ จัดยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ นี่ นะครับ เชิญกันนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งข้อมูลก็มาจาก กรมปศุสัตว์นะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวผมจะ แคปหน้าจอไว้ให้นะครับ เดี๋ยวก็ให้ทุกคนอ่านนะครับ นะครับ ซึ่งผมก็รายละเอียดก็ผมก็ไม่ค่อย รู้มากเท่าไหร่นะครับ นะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ จะมีงาน ดูงานหนึ่งนะครับ ก็คืองานสุรินทร์ วิกิ้ง นะครับ ยูเซเวอร์นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผมอาจจะ พูดไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะ พิมพ์ไว้ให้นะครับ ก็คืองานนี้ก็คือการรวบรวบรวบรวม โคนเนื้อนะครับ ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ ดูประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ฟาร์มนะครับ ซึ่งจะมารวมตัวกันอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ นะครับ ก็คืองานสุรินทร์ เอ่อ วากิ้งนะครับ ฟาไวกิ้งนะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หรือมหกรรมโคนเนื้อนะครับ ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ นะครับ ซึ่งจัดดูที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ นะครับ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ ที่ทางที่โรงจอดรถ ที่ลงจอดรถนะครับ ห้างโรบินสันนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้ผมก็เดินไปด้วยถ่ายไปด้วยอาจจะภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับ ซึ่งผมมาช่วยพี่เขาไล่ อะไรวัวกลับเข้าคอกนะครับ อาจจะภาพอาจจะอาจจะไม่นิ่งนะครับ ซึ่งงานนี้ซึ่งงานนี้นะครับก็ จัดอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตรงห้างโรบินสันนะครับ นะครับ ซึ่งในงานก็จะมีการ เอ่อเอาเนื้อนะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ มาประกวดกันนะครับ แล้วก็ให้นักเลงหรือว่านักชิมที่ชอบกินเนื้อนะครับ มากินนะครับ ลองชิมนะครับ เนื้อที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับ ที่ซึ่งเอา ซึ่งงานนี้ก็มีอยู่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ฟาร์มนะครับ ที่จะมาจัดบูธนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีการ ประกวด วัวด้วยนะครับ นะครับงานนี้นะครับ เหมาะกับ นักเลงเนื้อตัวจริงนะครับ ที่ใครที่ชอบกินเนื้อนะครับ งานนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ อันนี้ก็ชนกันนี้แล้ว เขาชอบมากินแต่ตอนเย็นๆก่อนที่จะเข้าบ้าน อุตส่าห์ปล่อยแต่หัววันก็ไม่ต้องกินเดิน ในก่อนกำลังวนเวียนอยู่นะครับ ลูกเล็กๆแดงๆอยู่สองสามตัวสี่ตัว นะครับ ซึ่งผมอาจจะพูดไม่ค่อยละเอียดนะครับ แต่ก็อาจผมจะทิ้ง รายละเอียดไว้ให้นะครับ ตรง หน้าคลิปกับท้ายคลิปนะครับ ให้ทุกคนอ่านนะครับ นะครับ